สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวการกิน ซาลาเปาลาวานะครับ นี่นะครับคือซาลาเปาลาวานะครับ ที่หากินยากมาก ตอนนี้นะครับที่จังหวัดที่ผมอยู่นะครับ มีซาลาเปาลาวาขายอยู่นะครับ นี่นะครับหน้าตา ซาลาเปาลาวา
闭上眼睛都是你，像只风中鸟儿对
ก็ผมจะมาบอกว่าซาลาเปาลาวานะครับ
这么多年歌，公司要给你去唱。
คนที่
现在
ชอบกินนะครับ ก็สามารถหาซื้อกินได้ตามเซเว่นนะครับ แล้วก็ตามตลาดทั่วไปนะครับ ที่เขามีร้าน ซาลาเปาขายนะครับ เขาก็จะมีขาย
一秒钟
อย่างเช่นของผมอย่างเงี้ยซื้อมาลูกละ15 บาทนะครับ ผมซื้อมา
主歌最后一句的走音老是遮不住，
4 ลูกนะครับ 4ลูก
我记得跟你说过，在倒数第三拍的时候偷换口气，再试一遍。我唱歌的时候能不能不打断？
นี่นะ ผมก็เคยทำซาลาเปาขายเหมือนกันนะครับ
但是你今天状态也足够投入。
แต่ว่าผมขายลูกละ
公司给我找一个口水歌，你让我怎么
ประมาณ
没有小角色，
20 บาทนะครับ ที่ผมทำขาย
只有小你女方是重新把音乐重新
แต่อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าทำขายนะอันนี้ผมซื้อมากิน ผมแค่มารีวิวว่า
垃圾歌我压根唱都不想唱，
อันนี้คือซาลาเปาลาวาเฉยๆนะครับ
我听都不想听，不是我的风格。你想唱歌？
นี่ซาลาเปาลาวา
这个歌的歌词
ก็เดี๋ยวผมจะเอารูปภาพซาลาเปาลาวานะครับ เอาให้ดูนะครับ หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้วก็จะเห็นภาพซาลาเปาลาวานะครับ ว่าเป็นยังไง
好像模仿没办法
รสชาติของซาลาเปาลาวาก็จะออกเยิ้มๆนะครับ
一直让我
เยิ้มๆอร่อย
现在会让我歇斯底里，爱不该爱的人知道为何浪费。想个词，我给你再来一遍。
ขึ้น
行了，
เอาใส่ถุงมันเดิม
把刚才歌再来一遍。还唱？
อ๋อผมจะมาบอกวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวผมขอดู
每个是你，都是你，闭上眼睛都是你，像只风中鸟儿对风着迷。
วิธีการทำซาลาเปาลาวานะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับสำหรับคนที่แบบว่า ชอบทำขนมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำ
郑伯勋的新专辑我听了，唱的太一般，不仅唱的一般，选歌也一般。
没有。那郑伯勋是偶像歌手啊，他的歌粉丝喜欢就好。
他再偶像也是个磕手，不能这样小题小做。
那还是得慢慢来。 Relax，面部肌肉放松。我能这样，能让你看不出来我的心思。是谁招你惹你了？要不我唱个段子逗逗你乐。不用，今天该让儿子也会听。是，手感不错，很漂亮呀。
ก็อย่างแรกนะครับที่จะต้องใส่นะครับก็คือ
你们真没什么了解，
เดี๋ยวนะครับ
根本就不知道什么是现实。现实就是没有老子给你做后台，谁会把你当回事？
ส่วนประกอบของซาลาเปาลาวานะครับก็มีเนยละลาย
我来你一个
25% นะครับแล้วก็น้ำตาล
你学我听。
ทราย 50% แล้วก็
好听啊！我都忘记联合国了。
นมสด 10% นะครับ
我侄女儿天天听你的歌曲，单曲循环就是听不够。
ผ งคัสตาร์ด 12% นะครับนมผง 8% ไข่เค็ม
红不红啊，那都是浮云，就是家里的
นึ่งบด 30% นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทำไส้ซาลาเปาลาวานะครับ
你说那时候都是因为有一个有钱的老爸。
สำหรับใครที่ชอบทำขนม
徐哥，你是最棒的，
แล้วแบบว่าคิดไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไรก็ลองทำเมนูซาลาเปาไส้ลาวาได้นะครับ
就是你
อย่างที่ผ่านมาที่ผมเคยทำนะครับผมก็เคยทำ ซาลาเปาไส้หมูสับนะครับแล้วก็ไส้หวาน
怎么了？
นะครับ
咱们再来一包。刚才那条呢，非常棒啊，
ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากเห็นผมทำ
这词应该是盘后
ซาลาเปาไส้
查
หมูสับอะไรเงี้ยครับลองไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับใน YouTube ผม
哦，查尔查尔，好。
เดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ใน YouTube นะครับก็สามารถมาติดตามผมได้นะครับ ผมจะมีวิธีการทำซาลาเปาให้ดูนะครับ
查尔达西贝达。
ก็วันนี้นะครับ ผมก็มารีวิวซาลาเปาให้ดูนะครับแล้วก็ ผมก็มาพูดเกี่ยวกับรายละเอียดการทำซาลาเปานะครับ ก็ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ